สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาหาเห็ดนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเห็ดที่ผมเห็นอยู่นี้มันคือเห็ดอะไรกินได้หรือเปล่าครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ นี่ครับนี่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 มันเห็ดอะไรครับนี่ นี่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  มันขึ้นขึ้นอยู่นี่ นี่ มันขึ้นตาม คันดินนะครับเห็นไหมครับ นี่กำลังจะออก นี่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 ครับนี่นี่ นี่ มันกำลังเออออก กำลังโผล่ขึ้นมาเนี่ย นี่ผมไม่ทราบว่ามันกินกินได้หรือเปล่าครับนี่ มันกินได้หรือเปล่าครับพี่น้อง นี่นี่นี่ฮะ นี่ มันเห็ดเห็ดอะไรครับ มันสีม่วงๆครับ ใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะได้ได้มาเก็บ ไม่กล้าเก็บไปกินครับ กลัวตาย
แง่มันแมงบง
พอเรารู้ว่ามันกินได้นะครับ เราก็มาตามล่ามันนะครับนี่ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเห็ดมันกินได้หรือไม่ได้ครับแต่ตอนนี้เก็บไปก่อนนะครับนี่นี่ดูผลงาน อันนี้ นี่ ถึงบ้านแล้วก็ค่อยดูกันนะครับนู่นแม่บ้านก็เดินกลับแล้วนะครับ
เพิ่นเฮ็ด TikTok เพิ่นยามใดเพิ่นก็อริจมนนั่น กูอ่านแตะกี้กูว่าอริจมันเด้อพ่อใหญ่หาเป็นหมาแฮงกว่า เราบ่ได้ว่าอริจมันเราอริจมนแล้วว่า อริจมนแล้วว่า
นี่นะครับพี่น้องที่ผมได้เก็บมา เป็นไงครับ เขาเรียกว่าเห็ด ขมนะครับถ้าภาคใต้เขาเรียกว่าเห็ดเม็ดนะครับถ้าแถบภาคกลางเขาเรียกว่าเห็ดยูคานะครับก็รสชาติค่อนข้างที่จะขมมากนะครับก็
มันก็ยังมันกระโดด
ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ